สวัสดีครับก็มาพบกับครูณเดชน์อีกแล้วนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ครูมาสอนในส่วนของคณิตป สอง เล่มสองของอักษรเจริญทัศน์นะครับโอเคนะนักเรียนคนที่เรียนกับครูไปครั้งที่แล้วนะจะทราบว่าครูสอนหนึ่งเรื่องอะไรนะทวนโลกสูตรคูณนั่นเองดังนั้นครั้งนี้ครูมาสอนหัวข้อใหม่ก็คือเป็นการหาผลคูณของศูนย์กับจำนวนใดๆนั่นเองครับโอเคนะอ่ะดังนั้นถ้าครูอ้างอิงไปจากครั้งที่แล้วนิดหนึ่งโลกว่าว่าการบวกนะโลกอ่าสมมุติครูมีสองบวกกันทั้งหมดสามตัวโลกครูเขียนเป็นผลคูณได้อะไรนะ ก็คือมีอยู่สามกลุ่มโลกคูณกับสองนะโลกหรือมันจะเท่ากับเท่าไหร่ด้วยโลกสลับที่การคูณได้ไหมได้ดังนั้นมันจะเท่ากับสามคูณสองหรือเท่ากับอะไรด้วยโลกสองคูณกับสามด้วยนั่นเองโอเคนะลูกนะดังนั้นอันนี้คือของเรื่องเก่านะลูกที่หนูเรียนไปแล้วโอเคไหมวันนี้มาหาผลคูณของอะไรลูกของศูนย์กับจำนวนใดๆก็ตามโอเคนะเดี๋ยวมาดูลูกขอยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้ลูกมา สมมติว่าครูมีขวดโหลอยู่ทั้งหมดสี่ขวดนะลูกในแต่ละขวดเนี่ยไม่มีสิ่งของอยู่เลยนะว่างเปล่าไม่มีของอยู่เลยดังนั้นหมายความว่าในขวดนี้ก็มีอยู่เท่าไหร่ลูกมีอยู่ศูนย์ขวดนี้ก็มีอยู่ศูนย์มีอยู่ศูนย์มีอยู่ศูนย์หมดเลยหนูก็จับศูนย์มาบวกกันกี่ตัวลูก สี่ตัวลูกได้เท่าไหร่ลูกผลลัพธ์ก็ยังเป็นศูนย์อยู่นั่นเองโอเคนะหรือถ้าหนูจะเขียนเป็นการคูณได้ไหมลูกได้ศูนย์บวกกันทั้งหมดสี่ตัวลูกจะเขียนได้ว่าสี่ลูกสี่กลุ่มคูณกับศูนย์จะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองโอเคนะ และเมื่อกี้ลูกครูทวนไปแล้วว่าการคูณมีการสลับที่การคูณไหมลูกมีเนาะเออนะครับดังนั้นจากที่หนูได้ว่าสี่คูณศูนย์เนี่ยหนูเขียนเป็นศูนย์คูณสี่ได้ไหมลูกได้โอเคนะลูกนะดังนั้นหนูก็สรุปตรงนี้ได้ว่า สี่คูณศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์คูณสี่ลูกและมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ด้วยนะศูนย์ลูกเก่งมากโอเคนะลูกนะเออดังนั้นหมายความว่าอะไรลูกไม่ว่าหนูจะเอาศูนย์ไปคูณกับเลขใดก็ตามมันจะมีผลลัพธ์เป็นอะไรลูกเป็นศูนย์เก่งมากนะใครตอบลูกเมื่อกี้เออยกมือมาลูกโอเคนะดังนั้นได้มาแล้วครับดังนั้นนะหนูเวลาหนูไปวัดบนเส้นจำนวนลูกหนูก็ไม่ต้องโยงไปหาเลขไหนเลยนะเพราะมันได้อะไรลูกเลขศูนย์โอเคนะเออมันไม่มีเพิ่มโอเคนะลูกแล้วหนูก็จบอยู่แค่เลขอะไรเลขศูนย์นั่นเองโอเคนะครับอันนี้เนาะแล้วหนูไฮไลท์ตรงนี้ไปนิดนึงลูกเมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้วว่า ศูนย์คูณกับจำนวนใดๆก็ตามเนี่ยผลคูณของมันจะเป็นอะไรเสมอลูกเป็นศูนย์เสมอ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวครูลองยกตัวอย่างลูกมาดูตรงนี้ลูก จับเพื่อนกับจับคู่กับเพื่อนนะลูกมาลูกมาตรงนี้ศูนย์คูณสองได้เลยลูกตอบครูใช่ไหมลูกศูนย์คูณกับสองได้เออศูนย์ลูกนี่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 ลูก ศูนย์คูณกับจำนวนใดก็ตามได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์เสมอลูกโอเคไหมลูกแบบนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่ามีอยู่ศูนย์กลุ่มลูกมีศูนย์กลุ่มก็คือไม่มีสักกลุ่มจะมีค่าไหมลูกก็ไม่มีค่านั่นเองโอเคลูกนะเออได้ศูนย์นะ ข้อสองลูกมีอยู่กี่กลุ่มครับ ห้ากลุ่มห้ากลุ่มแต่กลุ่มละเท่าไหร่กลุ่มละศูนย์หมายความว่าในกลุ่มนั้นมีไหมลูกไม่มีก็ได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่นะลูกศูนย์ลูกเก่งมากโอเคนะข้อสุดท้ายลูกข้อสาม ศูนย์คูณกับเจ็ดครับผมมาดูลูกศูนย์คูณกับเจ็ด มีศูนย์กลุ่มลูกเออได้เท่าไหร่ลูกได้ศูนย์นั่นเองดังนั้นเห็นไหมว่าศูนย์ไม่ว่าหนูจะไปคูณกับเลขอะไรเลขสองลูกเลขห้าลูกเลขเจ็ดลูกก็จะมีผลลัพธ์ออกมาเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนั่นเองดังนั้นการคูณศูนย์กับเลขใดๆง่ายไหมลูกข้างหลังทันไหมลูกวู้เออข้างหลังบอกทันนะลูกสมมติครูเขียนลูกอ่าศูนย์คูณเก้าลูกได้อะไรลูกข้างหลังเออศูนย์ลูกไม่ต้องนึกเยอะลูกอ่าศูนย์ไปคูณแปดลูกได้อะไรลูกเอ้ยข้างหลังเออศูนย์ลูกอืมโอเคนะลูกนะแล้วครูสามารถสลับที่การคูณได้ไหมลูกได้ศูนย์คูณเก้าครูเขียนเป็นเก้าคูณศูนย์ได้ไหมลูกก็ได้เท่ากันนะลูกศูนย์คูณแปดเขียนเป็นแปดคูณศูนย์ได้ไหมลูกได้เหมือนกันเขียนไหมลูกดังนั้นวันนี้ การคูณการคูณการเอาศูนย์ไปคูณด้วยจำนวนใดๆก็ตามจะมีผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่นะลูกข้างหลัง ศูนย์เก่งมากลูกเออชื่นใจมากลูกดังนั้นวันนี้นะไม่ว่าหนูจะเอาศูนย์ไปคูณกับเลขใดก็ตามจะมีผลลัพธ์เป็นอะไรลูกศูนย์ลูกเออจบนะโอเคนะลูกนะดังนั้นการคูณศูนย์กับเลขใดก็ตามไม่ได้ยากลูกโอเคนะแต่เดี๋ยวก่อน หนูเรียนมาทั้งหมดละวันนี้ครูจะมาสรุปทั้งหมดที่หนูเรียนไปนะลูกแล้วก็มาฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมนิดนึงว่าสิ่งที่หนูเรียนไปทั้งหมดเนี่ยถือเป็นการทบทวนแล้วกันว่าเข้าใจหรือยังคนไหนยังไม่เข้าใจยกมือถามครูได้เลยนะลูกนะเออยกมือถามไม่ทันร้องกรี๊ดลูกร้องกรี๊ดโอเคไหมลูกเออไปดูนะลูกนะอ่ะไปต่อลูก ขอตรงนี้นิดนึงลูกเป็นกิจกรรมฝึกทักษะนะลูกมาดูลูกข้อที่หนึ่ง บอกว่า พิจารณารูปที่กำหนดให้ลูกแล้วหาผลคูณอันนี้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยลูกนะที่เราเรียนมานะเออมาทบทวนกัน ให้ดูรูปลูกแล้วก็หาผลคูณพร้อมทั้งเขียนแสดงบนเส้นจำเลยลูกบนเส้นจำนวนด้วยนั่นเองโอเคนะลูกนะมาดูเชิบตรงนี้อ่ามาดูครับ ข้อที่หนึ่งลูกสองคูณสามลูกสองคูณสามหมายความว่ากี่กลุ่มลูกสองกลุ่มกลุ่มละสามโอเคนะลูกนะแล้วหนูตอบลูกอ่าตรงนี้หาผลคูณลูกสองกลุ่มกลุ่มละสามได้อะไรลูกได้หกนั่นเองโอเคนะ ครูจะไม่วาดบนเส้นจำนวนทุกข้อนะลูกอ่ะครูวาดให้ดูลูกข้อแรกวาดเส้นจำนวนมา ติ๊กตอกติ๊กตอกลูกมาลูก เส้นจำนวนเริ่มที่เลขอะไรนะลูกใครตอบครูข้างหน้าตอบว่าอะไรลูกเออเลขศูนย์ลูกเก่งมากศูนย์ลูกไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะครูไปถึงเจ็ดแล้วกันสมมุตินะลูกนะมาดูลูกอันนี้แบ่งกี่กลุ่มลูกสองกลุ่มถูกไหมลูกกลุ่มละเท่าไหร่กลุ่มละสามดังนั้นศูนย์บวกเพิ่มไปสามก็ไปตกที่เลขอะไรลูกเลขสามโอเคนะลูกต่อไปเพิ่มอีกเท่าไหร่เพิ่มอีกสามก็ไปตกที่เลขอะไรลูกเลขหก ดังนั้นสองคูณสามอ่ะอันนี้ครูเพิ่มให้นะสองคูณสามจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกสอง สามคูณกับสองนั่นเองชื่อว่าการสลับที่การคูณนั่นเองครับดังนั้นมีผลลัพธ์คือหกนั่นเองโอเคไหมลูกได้เนาะเออน่าจะทันนะลูกนะขอข้อที่สองเลยลูกมาลูกสี่คูณหกแสดงว่ามันแบ่งได้กี่กลุ่มลูก สี่กลุ่มลูกกลุ่มละเท่าไหร่กลุ่มละหกลูกนั้นแบ่งสี่กลุ่มกลุ่มละหกรวมกันแล้วลูกเป็นเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบเท่าไหร่ลูกยี่สิบสี่นั่นเองเก่งมากโอเคนะครับไม่น่ามีปัญหาเนาะตรงนี้ถ้าหนูไปวาดเส้นจำนวนนะลูกนะหนูไปวาดหนูก็จะได้ทั้งหมดออกมาเป็นยี่สิบสี่นะอันนี้ครูขอไม่วาดให้ดูแล้วกันเลขมันเยอะนะลูกอ่ะขอไปต่อข้อที่สามลูกมาดู ข้อนี้ไหนถ้าใครไม่ดูภาพลองตอบครูสิลูกข้างหลังลูกลองตอบครูลูกเจ็ดคูณสามแบ่งได้กี่กลุ่มลูกเอ้ยเอ้ยแววแววลูกเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดกลุ่มลูกนะมาลูกเจ็ดกลุ่มนับสิลูกว่ารูปที่เขาให้มาเนี่ยเจ็ดกลุ่มจริงหรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกและเจ็ดเก่งมากลูกนี่และกลุ่มละเท่าไหร่ลูกกลุ่มละสาม หนึ่ง สองและสาม ดังนั้นมีอยู่เจ็ดกลุ่มลูกกลุ่มละสามรวมกันเป็น ยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ดคูณสามลูกหนูเขียนเป็นเท่าไหร่ได้ลูกสลับที่กันคูณสามคูณเจ็ดลูกเท่ากับเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดลูกเก่งมากนี่สุดยอดเลยเออช่วงโควิดแบบนี้นะฮะเรียนออนไลน์กับครูณเด่นไปก่อนนะลูกนะเออมาดูลูกข้อที่สองมาต่อกันเลยลูกกับข้อที่สองนะครับ ข้อนี้ลูกเขาบอกว่าให้หาผลคูณต่อไปนี้ อ่าดูข้อหนึ่งใหญ่ก่อนโอเคนะลูกตรงนี้นะโอเคนะมาดูลูก หกคูณหนึ่งลูก ถ้าสลับที่การคูณหกคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งคูณกับหกลูกอ่าทวนอีกทีหนึ่งลูกแบ่งกี่กลุ่มหกกลุ่มนะลูกนะบางคนยังสับสนอยู่ลูกตัวหน้าคือจำนวนกลุ่มนะลูกอันนี้คือแบ่งหกกลุ่มนะลูกเออกลุ่มละเท่าไหร่กลุ่มละหนึ่งดังนั้นคูณกันมาแล้วได้เท่าไหร่ลูก ได้หกนั่นเองโอเคนะครับข้างหลังทันไหมลูกเออตอบเสียงดังลูกเออทันนะลูกนะฉันขอไปข้อที่สองลูกโอเคนะลูกนะ หกคูณสองลูกเป็นเท่าไหร่ลูกหกกลุ่มกลุ่มละสองนั่นเองก็คือได้สิบสองต่อไปลูกหกคูณสามก็คือแบ่งหกกลุ่มกลุ่มละสามจะได้เท่าไหร่ลูกสิบแปดถ้าเราสังเกตนะลูกนะเออตรงนี้นะมันจะคล้ายๆกับอะไรลูกคล้ายๆกับสูตรคูณที่ครูสอนไปนั่นเองถูกไหมลูกเออสูตรคูณ แม่อะไรลูก สูตรคูณแม่อะไรแม่หกนั่นเองอ่ามาดูลูกตรงนี้คูณอะไร คูณหนึ่งลูก คูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณแปดและคูณเก้าลูก ดังนั้นหนูอาศัยความรู้ด้านสูตรคูณมาตอบครูได้เลยลูกสูตรคูณแม่อะไรลูกข้อนี้แม่หกลูกเก่งมากดังนั้นค่าของมันจะมีค่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูกทีละเอ้ยหกลูกชื่นใจมากดังจากหกเป็นสิบสองเป็นสิบแปดต่อไปลูกก็ต้องกลายเป็นเท่าไหร่ลูก สิบแปดเพิ่มขึ้นอีกหกก็กลายเป็นยี่สิบสี่นั่นเองถามว่าหนูคิดแบบนี้ได้ไหมได้ใช่ไหมลูกหรือหนูจะแบ่งเป็นกี่กลุ่มลูก หกคูณสี่คือหกกลุ่มกลุ่มละสี่นั่นเองได้ยี่สิบสี่เท่ากันโอเคไหมครับข้างหลังเออได้นะลูกนะใครไม่ทันตรงไหนสามารถถามครูได้เลยนะลูกมาดูลูกต่อไปลูกหกคูณห้าลูกครูไปอย่างไวเลยนะตรงนี้นะมาดูลูกหกคูณห้านั้นก็เพิ่มจากเดิมจากเดิมเท่าไหร่นะยี่สิบสี่ลูกเพิ่มจากเดิมมาอีกหกเป็นสามสิบลูกนี่อย่างไวลูกเพิ่มจากสามสิบมาอีกหกเป็นสามสิบหกชื่นใจมากลูก ขอตรงนี้นะลูกอ่าช่วยครูตอบหน่อยลูก ฝั่งนี้หกคูณกับเจ็ดลูกหกคูณกับแปดและหกคูณกับเก้าลูกให้หนูเติมห้าวิลูกเร็วลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าเออจบแล้วลูกได้คำตอบยังได้แล้วหกคูณเจ็ดลูกเท่ากับเจ็ดคูณหกหรือแบ่งเป็นหกกลุ่มกลุ่มละเจ็ดจะได้เท่าไหร่ลูกสี่สิบสองนั่นเอง โอเคนะลูกนะและหกคูณแปดลูกตอบครูอย่างไวเลยเมื่อกี้ครูให้หนูคิดละสี่สิบแปดนั่นเองเก่งมากลูกสุดท้ายลูกหกคูณเก้าเท่าไหร่ลูก แบ่งหกกลุ่มกลุ่มละเก้า ห้าสิบสี่นั่นเองครับสุดยอดมากโอเคนะดังข้อที่หนึ่งไม่ยากลูกโอเคนะ ดังครูขอไปข้อที่สองเลยนะครับมาดูลูกข้อนี้ลูกข้อที่สอง ข้อที่สองถ้าหนูสังเกตนะครูหนูฝึกการสังเกตลูก มันคูณอะไรลูก เอ้ยคล้ายๆเมื่อกี้เลยแต่เมื่อกี้เป็นแม่อะไรลูกแม่หกข้อนี้เป็นแม่อะไรลูกแม่เก้านั่นเอง เดี๋ยวหนูตอบครูลูก แบ่งเก้ากลุ่มลูกกลุ่มละหนึ่งมีเก้ากลุ่มได้เท่าไหร่ลูกได้เก้า โอเคนะต่อไปลูก เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูกสูตรคูณแม่เก้าเพิ่มขึ้นทีละเก้าเดือนเก้าคูณสองก็ต้องได้เท่าไหร่ลูกตอบครูลูกสิบเท่าไหร่ลูกสิบแปดไปอย่างไวเลยลูกนะเก้าคูณสามเพิ่มขึ้นอีกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดลูก ข้อนี้ลูกเก้าคูณสี่ลูก เท่าไหร่ลูกเพิ่มขึ้นอีกเก้าเป็นสามสิบหกนั่นเองครับผมไปอย่างไวๆเลยนะอ่ะอีกห้าข้อลูกครูให้หนูเติมสิบวิลูกเร็วลูกนับปิ้งลูกเออหมดเวลาแล้วนะเออมาดูลูกได้หมดเวลาสิบวิแล้วนะมาดูลูกเก้าคูณห้าลูกแบ่งเก้ากลุ่มกลุ่มละห้าเป็นเท่าไหร่ลูก สี่สิบห้านั่นเองและเก้าคูณหกลูก ห้าสิบเท่าไหร่ลูกห้าสิบสี่ต่อไปลูกไปรัวๆเลยนะเก้าคูณเจ็ดลูกหนูเติมคำตอบให้ครูแล้วเนาะเก้าคูณเจ็ดเป็น หกสิบสามเออได้ยินเสียงแว่วๆลูกขอข้างหน้าบ้างลูกข้างหน้าลูก เก้าคูณแปดลูก เจ็ดสิบเท่าไหร่นะลูกเจ็ดสิบสองเก่งมากลูกสุดท้ายลูกข้อนี้ตอบถูกเก่งสุดๆลูกเก้าคูณเก้าเท่าไหร่ลูก เออแปดสิบเอ็ดนะลูกนะมาแล้วโอเคนะลูกดังนั้นในส่วนของหน้านี้ก็คือเป็นการทบทวนที่หนูเรียนมาทั้งหมดนะลูกมีใครไม่ทันอีกไหมลูก มีไหมลูกเอ้ยไม่มีเลยลูกเออทันได้เนาะถ้าตรงนี้หนูทันแล้วครูขอไปอีกสักหนึ่งหน้าได้ไหมลูก เออใจดีมากลูกนะเออเดี๋ยวนะครูไปต่อลูกนะขออีกหนึ่งหน้าลูกมาลูก นี่ลูกอ่าข้อนี้นะลูกนะข้อที่สามมีข้อสามกับข้อสี่แล้วก็เดี๋ยวครูจะสรุปความรู้ตรงนี้ให้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะลูกมาดูลูก ข้อที่สามลูกมาดูลูกเขาบอกว่า พิจารณาโจทย์ต่อไปนี้ลูกแล้วเติมตัวเลข แสดงจำนวนลงในช่องว่างนะลูกช่องว่างมาดูตรงนี้ลูก เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ลูกนี่เจอแล้วลูกหนูเจอแล้วลูก สองคูณห้าเท่ากับอะไรคูณสองลูกมันสลับกันเห็นไหมเราเรียกว่าอะไรนะลูกใครจำได้การสลับอะไรลูกสลับที่การบวกหรือคูณลูกการคูณนั่นเองเก่งมากลูกโอเคนะด้านสองคูณห้าจะมีค่าเท่ากับห้าคูณสองแล้วก็จะมีค่าเท่ากับอะไรด้วยลูกสิบนั่นเองโอเคนะ อันนี้หนูตอบได้แล้วลูกนะอ่าไปต่อลูกข้อที่สองลูก เจ็ดคูณสี่เท่ากับสี่คูณเท่าไหร่ลูก สี่คูณเจ็ดนั่นเองแล้วก็ได้ยี่สิบแปดนั่นเองโอเคไหมลูกโอเคนะข้อสามลูกแปดคูณเก้าสลับที่กันลูกจะได้เก้าคูณแปดนั่นเองครับผมโอเคนะแล้วก็ตรงนี้เก้าคูณแปดแบ่งเป็นเก้ากลุ่มกลุ่มละแปดลูกจะได้อะไรเจ็ดสิบสองลูกถูกต้องโอเคนะอ่ะขอไปต่อรัวๆเลยครับข้อที่สี่เลยครับมาดูลูก ชึบ ข้อที่สี่บอกว่าสามคูณเจ็ดลูกเท่ากับเจ็ดคูณอะไรลูกเจ็ดคูณสามนั่นเองแล้วก็เท่ากับยี่สิบเอ็ดเนาะโอเคนะลูกนะ ขอข้อห้าลูกหกคูณห้าเท่ากับเออเก่งมากลูกข้างหน้าห้าคูณหกตอบรัวๆลูกขอข้อสุดท้ายลูกข้อที่หก เก้าคูณสี่เท่ากับสี่คูณเก้านั่นเองโอเคนะลูกนะเออมีผลลัพธ์เท่ากับสามสิบหกนั่นเองโอเคนะครับโอเคนะ ดังนั้นข้อสามจบไปแล้วลูกข้อสามใหญ่โอเคนะทีนี้มาดูลูกข้อที่สี่โอเคนะ พอทำข้อนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะลูกเดี๋ยวครูสรุปความรู้ตรงนี้ให้หนูนิดนึงโอเคนะลูกนะมาดูลูกข้อที่สี่ลูกเขาบอกว่า พิจารณาโจทย์ต่อไปนี้ลูกแล้วเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง อันนี้คืออ่าครูถามก่อน หนูเห็นเลขอะไรลูกหนูเห็นเลขอะไรลูกเลขศูนย์ลูกเออเลขศูนย์แล้วหนูต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรลูกที่ครูเพิ่งสอนไปแมปแมปเลยลูกเอออะไรลูก ศูนย์คูณด้วยเลขใดก็ตามเป็นมีผลลัพธ์เป็น ศูนย์นั่นเองเก่งมากลูกดังนั้นข้อหนึ่งตอบศูนย์นั่นเองครับโอเคนะ ข้อที่สองลูกอ่ะทีนี้ต้องเริ่มมาคิดเลขแล้วลูกข้อที่สองนะฮะสี่คูณกับอะไรได้สิบหกครับโอเคนะมาดูตรงนี้ครับลูกสี่คูณกับอะไรได้สิบหกซึ่งยังไม่ทราบเลยถูกไม่ถูกดังนั้นหนูลองดูสิลูกอันนี้แบ่งกี่กลุ่มลูกแบ่งกี่กลุ่มแบ่งเป็นสี่กลุ่มหนูลองจินตนาการที่ลูกสี่กลุ่มต้องกลุ่มละเท่าไหร่นะถึงจะรวมกันได้สิบหกลูกกลุ่มละอะไรลูกกลุ่มละเอ้ยข้างหลังตอบมาแล้ว ใช้สามไหมลูกไม่ใช่ลูกเลขอะไรลูกเลขสี่ลูกเก่งมาก ดังนั้นแบ่งสี่กลุ่มกลุ่มละสี่ถึงจะมีผลลัพธ์เป็นสิบหกนั่นเองโอเคไหมลูกหรือตรงนี้ไหนใครท่องสูตรคูณมาแล้วบ้างไหนบอกครูลูกข้างล่างข้างหลังมีไหมลูกอืมใครท่องสูตรคูณมาแล้วหนูสามารถใช้สูตรคูณก็ได้นะลูกนะโอเคนะลูกนะขอไปต่อข้อที่สามลูกมาลูก ข้อสามบอกว่าหกคูณกับอะไรลูกได้สี่สิบแปด ดันแบ่งกี่กลุ่มลูกหกกลุ่ม เฮ้ยมีอยู่หกกลุ่มลูกกลุ่มละเท่าไหร่ดีนะถึงจะได้สี่สิบแปดลูกจินตนาการลูกกลุ่มละอะไรกลุ่มละแปดครับโอเคนะเอออันนี้ครูเพิ่มให้นิดนึงหกคูณแปดหนูเขียนเป็นแปดคูณหกได้ไหมลูกก็ได้เรื่องการสลับที่การคูณนั่นเองโอเคนะเห็นไหมลูกว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยถ้าหนูมาทำตรงสุดท้ายได้แล้วเนี่ยแสดงว่าหนูเข้าใจแล้วดังนั้นสู้ๆนะลูกนะขอต่อลูกไปต่อเลยจ้าโดนจีเลยพี่จ๋ามาข้อสี่ลูก หนูเห็นเลขอะไรลูก ครูไม่บอกแล้วลูกนะขอคำขอคำตอบเลยลูกขอผลลัพธ์เลยลูก เห็นเลขศูนย์คำตอบเป็นอะไรลูกศูนย์เก่งมากนี่ข้างหลังตอบครูมาแล้วลูกฝั่งนี้ลูกเอาแล้วตรงนี้คิดเพิ่มนิดนึงลูก มันไม่บอกมาตรงนี้อย่าลืมนะลูกนะตรงนี้คือจำนวนกลุ่มนะลูก จำนวนกลุ่ม มีอยู่กี่กลุ่มไม่รู้ลูกเขาไม่ได้บอกแต่หนูรู้ว่าข้างในกลุ่มนั้นมีเลขอะไรลูกเลขสอง ดังนั้นมีอยู่สองลูกจะแบ่งกี่กลุ่มดีลูกถึงจะได้ผลลัพธ์เป็นสิบแบ่งกี่กลุ่มลูก ห้ากลุ่มนั่นเองเก่งมากลูกเออห้ากลุ่มเนาะข้างหลังพร้อมไหมลูกขอข้อสุดท้ายลูกขอข้อสุดท้ายข้อที่หกลูก อะไรคูณกับเจ็ดได้สี่สิบเก้าลูก ต้องแบ่งกี่กลุ่มลูกแบ่งกี่กลุ่มแบ่งเจ็ดกลุ่มลูกกลุ่มละเจ็ดถึงจะได้สี่สิบเก้านั่นเองคนไหนฝึกมาแล้วตรงนี้ไม่ยากแล้วถูกไหมลูกโอเคนะดังนั้นอ่ะก่อนอื่นเลยครูขอสรุปทั้งหมดที่หนูเรียนมาทั้งหมดนะลูกนะอ่ะมาดูตรงนี้ลูก ดังนั้นคนไหนที่เรียนไปแล้วอยากทดสอบว่าตัวเองเข้าใจหรือไม่เข้าใจตอบคำถามตรงนี้ครูได้กี่ข้อลูกสามข้อลูกใครตอบได้ very good ลูกเก่งมากโอเคนะลูกนะอ่ะมาดูลูกข้อที่หนึ่งลูก เขาบอกว่าการคูณจำนวนหนึ่งลูก ที่มีหลักโทษที่มีหนึ่งหลักนะลูกนะอ่าการคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลักลูกกับจำนวนที่มีหนึ่งหลัก ใช่นะลูกหนึ่งหลักกับหนึ่งหลักนะผลคูณที่ได้จะออกมาเป็นจำนวนกี่หลักบ้างไฮไลท์ลูกเขาถามว่าออกมาเป็นกี่หลักบ้าง หนูลองจินตนาการลูกไม่ใช่จินตนาการ ที่ครูสอนตัวเลขอะไรไปบ้างลูกหนูคิดหนึ่งหลักกับหนึ่งหลักลูกเช่นเลขเลขอะไรลูก สองคูณสามลูกอ่าแบ่งกี่กลุ่มสองกลุ่มกลุ่มละสามจะได้ทั้งหมดเป็นหกลูกนี่ ออกมากี่หลักครับแบบนี้ ออกมาหนึ่งหลักนะลูกแบบนี้เรียกว่าหนึ่งหลักนะแล้วหนูตอบหนึ่งหลักลูกอ่าแล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมลูกสองหลักเป็นไปได้ไหมไหนข้างหลังลูกใครตอบครูสองหลักได้ไหมลูก เอ้ยข้างหลังบอกได้ข้างหน้าเถียงไหมลูกมีไหม มีนะลูกมีเป็นสองหลักก็ได้เช่นอะไรลูกเอาเลขเดิมเลยสองคูณเจ็ดลูก แบ่งกี่กลุ่มลูกสองกลุ่มกลุ่มละอะไรกลุ่มละเจ็ดหนูจับมารวมกันปุ๊บจะได้เลขอะไรลูกสิบสี่นั่นเองดันมีสองหลักได้ไหมลูกได้โอเคนะครับสองหลักได้นะทีนี้ ครูอยากรู้ว่ามันมีสามหลักได้ไหมในข้างหลังตอบครูลูก ข้างหลังลูกยกมือลูกเออตอบครูลูกมีสามหลักได้ไหม ข้างหลังบอกว่าไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ หนูก็ไปดูลูกเราพิจารณาเลขแค่หนึ่งหลักและเลขหนึ่งหลักที่มากที่สุดคือเลขอะไรลูกเลขเก้า กับเลขเก้าดันเก้าคูณเก้าลูกในหนูตอบครูแบ่งเป็นเก้ากลุ่มลูกกลุ่มละเก้าจะได้รวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่ลูกแปดสิบเอ็ดดังนั้นสุดท้ายแล้วสูงสุดของมันก็จะมีค่าได้แค่กี่หลักลูกสองหลักแล้วหนูตอบครูมาแล้วลูกว่าตรงนี้นะลูกนะ คูณเลขหนึ่งหลักกับหนึ่งหลักเนี่ยจะมีผลลัพธ์ออกมาเป็นหนึ่งหลักได้ไหมได้เป็นสองหลักได้ไหมลูกได้เหมือนกันโอเคนะลูกนะขอข้อสองลูกนี่ใครตอบถูกข้อแรกหนูเข้าใจแล้วลูกนะขอข้อที่สองลูกไปลูก เขาบอกว่าห้าคูณสี่เท่ากับอะไรคูณกับห้าลูก สามารถหาตัวเลขแทนในช่องว่างได้อย่างไร หนูใช้ความรู้เรื่องอะไรลูกไหนใครตอบครูไม่ได้ให้บอกนะว่าเลขตรงเนี้ยเป็นเลขอะไรเขาถามว่าใช้ความรู้เรื่องอะไรครับ ข้างหน้าตอบมาแล้วลูกอะไรนะลูกนะ การสลับที่การคูณเก่งมากลูกเดือนห้าคูณสี่ต้องเท่ากับ สี่คูณห้าเขาถามว่าจะหาเลขโดยการหาเรื่องอะไรลูกสลับที่การคูณนั่นเอง โอเคนะลูกนะเชื่อเก่งมากลูกถูกไปแล้วสองข้อลูกเอ้ยปรบมือลูกไปเหลือข้อสุดท้ายลูกข้อนี้ใครถูกหนูเก่งมากนะลูกหนูเป็นปสองที่เก่งมากๆลูกไปดูลูกข้อที่สามมาดูลูกเขาบอกว่า ผลคูณของจำนวนแต่ละจำนวนกับศูนย์ลูกเฮ้ย เหมือนเพิ่งเรียนไปเลยถูกไหมลูกเออ เอาเลขอะไรก็ตามลูกเออไปคูณกับอะไรลูกคูณกับศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับเท่าไหร่ศูนย์คูณกับเลขอะไรก็ตามจะมีผลลัพธ์เป็น ศูนย์ลูกเก่งมากอือหือตอบถูกทั้งหมดเลยสามข้อนั่นเองโอเคนะลูกนะถ้าใครตอบถูกแล้วสามข้อแสดงว่าหนูเข้าใจแล้วเรื่องของการคูณโอเคนะลูกนะดังนั้นวันนี้อ่ะขอถามทิ้งท้ายไว้ก่อนลูกมีใครมีคำถามไหม ข้างหลังลูกข้างหน้ามีไหมไม่มีถ้าไม่มีคำถามแล้วครูย้ำอีกหนึ่งครั้งว่า หนูอยากเรียนแล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้นให้หนูไปใช้ควบคู่กับหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดของอักษรเจริญทัศน์ลูกปอะไรลูกปสองเล่มที่สองนั่นเองถ้าวันนี้ไม่มีคำถามแล้วครูขอลาไปก่อนนะลูกนะดังนั้นวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education